รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ภาวะผู้นำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เมื่อเรามาทำองค์กรเรื่องเกี่ยวกับคนพิการเนี่ยนะครับเราจะต้องคัดสรรผู้นำที่มีคุณภาพที่มีประสิทธิภาพ มีธรรมาภิบาลต่างๆเนี่ยขึ้นมา ส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนพิการเนี่ยยืนในสังคมได้เนี่ยก็คือในสังคมจะต้องยอมรับความแตกต่างตรงนี้ให้ได้ ถ้าเราไปไหนแล้วคนยังไม่ยอมรับเรา เราจูงลูกไปในห้าง คนยังเกลียดยังบูลลี่ยังรังแกลูกเราอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดสังคมที่อยู่เป็นสุขด้วยกันได้ เราก็เลยไปเชิญ คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง PR เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสังคมเนี่ยเราจะทำยังไง เขาก็เลยคิดคำหนึ่งไหมเราว่า We are human
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับตอนนี้คุณสุชาติดำรงตำแหน่งอะไรบ้างฮะ
ครับตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตำแหน่งหนึ่งก็เหรัญญิกของสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ
อือฮึ ครับคือจริงๆวันนี้ก็มีงานจัดขึ้นเนาะ
ครับผม
ในเรื่องของภาวะผู้นำก็เลยเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างสนใจก็เลยอยากจะมาสอบถามคุณสุชาติว่าในเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยครับวันนี้ที่เรามาพูดถึงกันเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วตอนนี้ที่ผมสนใจมากที่สุดเนี่ยในการจากการที่มาเป็นนายกสมาคมเนี่ยเรามองดูความสำคัญของประธานชมรมเครือข่ายเนี่ยนอกจากเราเป็นสมาคมแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลเครือข่ายของเราทั่วประเทศเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาวะผู้นำเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เราลองสังเกตดูประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับเรากินไปถึง12ปันนากินไปถึงนู่นเนี่ยถึงหลวงพระบางต่างๆนะครับซึ่งยิ่งใหญ่มาก
อืม
ปัจจุบันเนี่ยทำไมเราถดถอยลง ในขณะที่บางประเทศเนี่ยยกตัวอย่างใกล้ๆตัวเราอย่างสิงคโปร์ หรือแม้แต่เวียดนามเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องมาดูงานเรา
ครับ
ปัจจุบันนี้เริ่มเติบโตมากยิ่งขึ้นผมว่าหัวใจสำคัญที่สุดคือเรื่องความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามาทำองค์กรเรื่องเกี่ยวกับคนพิการเนี่ยนะครับเราจะต้องคัดสรรผู้นำ ที่มีคุณภาพ ที่มีประสิทธิภาพ มีธรรมาภิบาลต่างๆเนี่ยขึ้นมาเพราะถ้าเกิดเราได้ผู้นำที่ไม่ดี นะผู้นำที่ไม่มีวิสัยทัศน์ ผู้นำที่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะนำพาองค์กรของเราเนี่ย ไปได้
ครับก็นั่นก็หมายความว่าคนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยคือคนที่
เพราะฉะนั้น ครับ
สามารถพา คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไปได้ค่อนไกล
ครับ
ในอนาคตข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเกิดการประชุมเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วในเนื้อหาการประชุมหรือว่าในเรื่องของภาวะผู้นำเนี่ยครับเราคุยกันถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ครับอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับที่เราได้ท่านอธิบดีนะครับ กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยนะครับท่านมาให้โอวาทเราเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับในขณะที่เราตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับนี่คือความกระตือรือร้นของพวกเรานะครับท่านบอกว่า8 โมงเช้า เราก็รีบกินข้าวแต่6 โมงเช้ากันนะครับแล้วเราก็มาพร้อมเพรียงนี่คือความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งในความเป็นผู้นำนะครับว่าเฮ้ย ถึงแม้เนี่ยทุกทีถ้าเราไปเจองานบางประชุมเนี่ยใช่ไหมบางที9 โมง 9 โมงครึ่งคนยังไม่พร้อมเลยแต่นี่7 โมงครึ่งเราพรึบพร้อมเพรียงกันอย่างเงี้ยนี่คือเรียกภาวะผู้นำอย่างหนึ่งที่เราพยายามฝึกนะครับโดยเฉพาะเรื่องวินัยเนี่ยสำคัญนะครับในการที่เรามาจัดประชุมเนี่ยเราใช้เงินของกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยซึ่งเป็นเงิน ส่วนหนึ่งของคนพิการเนี่ยนะครับที่เขาไม่จ้างงานแล้วก็ส่งเข้ากองทุนเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะทำโครงการสักโครงการหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะเอาเงินตรงนี้มาใช้มันเกิดคุ้มค่ามากที่สุดทำยังไงถึงจะให้เกิดภาวะผู้นำที่คือกลับไปแล้วเนี่ยมันเหมือนยกตัวอย่างเนี่ยเหมือนเราเข้าฟิตเนส
อืม
ใช่ไหมมาวันนี้ปุ๊บกลับไปภายใน3 วันเนี่ยเฮ้ยคุณต้องมีกล้ามไปโชว์นะมีซิกแพคอย่างน้อยสัก หนึ่งแพ็คก็ยังดีอะไรเงี้ยนะ2แพ็คก็ยังดีแล้วแต่
ครับ
ต้นทุนแต่ละคนที่มาแต่อย่างน้อยเราหวังว่ากลับไป มีกล้ามที่แขนมีความสามารถในการที่จะไปทำอะไรในจังหวัดของคุณเองได้อย่างเงี้ยครับ
ครับอะฮะทีเนี้ยเนี่ยในแง่ของเรื่องการทำงานแล้วครับผู้นำที่ดีควรจะต้องทำงานในรูปแบบไหนหรือว่าอย่างยกตัวอย่างคุณสุชาติเองก็ได้ตอนนี้คุณสุชาติดูแลคน
ครับ ครับ
เยอะเลย
ครับ
ทีเนี้ยครับหลักการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไงครับ
ครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือตัว 3E แล้วกันจะได้ง่ายๆจะได้จำง่ายก็คือนะครับ Empathy ผมว่าคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยสำคัญในการที่เราจะมาเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องมีธงก่อน ว่าธงเราเนี่ยตั้งเป้าไปเพื่ออะไรมันเมื่อเรามีความปรารถนาดี ก่อกลุ่มสติปัญญาเรารู้อยู่แล้วปัญหาของพวกเราเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษานะเรื่องการฟื้นฟูนะครับเรื่องแม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งเราไม่สามารถจะเข้าถึงได้เนี่ย
อืม
หลายเรื่องที่มันมีปัญหาทั้งหมดเนี่ยเมื่อเรา ได้ผู้นำที่มีความปรารถนาดีมี empathy เนี่ยนะครับแล้วต้องการที่จะ มุ่งหวังที่จะทำให้กลุ่มของพวกเราเนี่ย นะครับ ขึ้นมา ต่อสู้ในสภาวะสังคมได้อย่างคำหนึ่งที่เราเจอเสมอว่าจริงๆความพิการมันไม่มีหรอก นะครับเมื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันไม่พิการถูกไหมมันก็เราก็จะหายไปอย่างเรื่องการศึกษาเหมือนกันสมมติลูกเราเนี่ยผมเชื่อว่าลูกเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนหนังสือได้ แต่เมื่อโรงเรียนไม่เปิดให้เราเรียน นั่นแหละภาวะผู้นำเราต้องเกิดขึ้นเราทำไงถึงจะรวมกลุ่มทำยังไงถึงเราจะไปต่อสู้ให้เขาเกิดการ
อืม
ให้ลูกเราเข้าเรียนให้ได้เพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือ empathy เพราะฉะนั้นความปรารถนาดีเนี่ยมันต้องมีก่อน
ครับ
เราต้องมีธงตัวเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อมีธงปุ๊บอันที่2มันจะเกิดขึ้น empower เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่มีพลัง นี่นะสมาคมเรานี่แหละที่จะเสริมพลังให้กับพวกเราใช่ไหมครับเราจะต้องเข้าไปคุยกับรัฐมนตรี คุยกับคนที่รับผิดชอบเรื่องต่างๆเหล่านี้แต่เมื่อเราไปเดี่ยวๆคนเดียว เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้แต่เมื่อเรารวมกลุ่มกันทั่วประเทศเสียงเราจะดังขึ้นนี่คือเราจะเสริมหนุนให้เขาเกิดความแข็งแรงให้ได้ เรียก empower
อืม
อันที่3คือ engagement ที่เราต้องการมากที่สุด ก็คือเรื่องความผูกพันที่มีต่อกันเหมือนที่เราเล่น Facebook เล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะทำไมต้องให้มีคนกดไลค์กดแชร์เราเพื่อให้เกิดความผูกพันใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
engagement ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราอยากที่จะ มาทั้งทีแล้วเนี่ยเราอยากให้คนรู้จักกันในแต่ละจังหวัดปัญหาในแต่ละจังหวัด จะเป็นปัญหาเรื่องสติปัญญาเหมือนกันใกล้เคียงกัน เมื่อเรามาแลกเปลี่ยนกันปุ๊บเนี่ย นะครับมันก็จะเกิดความผูกพันซึ่งกันและกันแล้วก็เกิดความเข้มแข็งมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเราเวลาเราประชุมทีนึงเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการของเราเนี่ยลงไปด้วยเพื่อไปให้
ครับ
เหมือนเป็น job เป็นโค้ชให้นะครับไม่ใช่ว่าเรามาประชุมอย่างเดียวแล้วจบ กลับไป3วันโอ้ฉันเฮฮาได้มาใบหยกได้มาได้ไปตึกที่สูงไม่ใช่จุดประสงค์หลักก็ไม่ใช่แค่ต้องการตรงนั้นแต่เราก็ต้องการที่ให้ท่านได้ประสบการณ์ที่ดีด้วย อย่างมาที่นี่ นะครับเราลงลิฟต์ขึ้นลิฟต์เนี่ยนะครับหลายคนงงมากจะไปกินอาหารดีต้องขึ้นไป3เที่ยวอ่ะกว่าจะขึ้นได้ลงก็ลงไป3เที่ยวอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะมอบให้กับเขา เพื่อเขาจะได้กลับไปรู้สึกกลับมาคือมาที่เนี่ยครั้งแรกแล้วก็ประทับใจ
อืม
ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา
ครับ สรุปเมื่อคุยกันสักเมื่อสักครู่นะฮะก็คือผู้นำที่ดีเนี่ยจริงๆก็สามารถผลักดันในเรื่องหลายๆเรื่องได้คือมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะถ้าจริงๆถ้าเราไม่มีผู้นำเนี่ยเรื่องพวกนี้เราก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมเหมือนเรามีแต่หางแต่ไม่มีหัว
ครับ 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 ใช่
นะฮะทีนี้ครับในเรื่องของ Social Enterprise เองก็เห็นว่าน่าสนใจมันเป็นยังไงมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับ คือผมมองอย่างนี้นะตอนช่วงโควิดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ากองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยจากการที่มีหมื่นกว่าล้านเนี่ยปัจจุบันเหลือ 4,000 กว่าล้านนะครับเนื่องจากว่าเราต้องเอาเงินตรงนี้นะครับไปเยียวยาคนพิการด้วยในส่วนหนึ่งกู้เงินฉุกเฉิน
อืม
10,000 บาทหรือที่ว่าให้ทุกคน 1,000 บาทเนี่ยนะครับทั่วหน้าก็ซึ่งใช้เงินไปอีก 2,000 กว่าล้านรวมถึงโครงการต่างๆที่ลงเข้าไปเนี่ยนี่ผมมามองดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรายังต้องพึ่งเงินกองทุนอยู่เนี่ย ถามว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยสมาคมหรือชมรมต่างๆมันจะไปต่อยังไงถ้าเกิดเงินกองทุนนี้หมด นะครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะสร้างความยั่งยืนยังไง มันก็จะมีตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับในต่างประเทศใช้มาเยอะแล้วนะครับก็คือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับก็คือ Social Enterprise นี่แหละ
อืม
ผมคิดว่า ถ้าคนพิการยังต้องขอเงินบริจาค ต้องเขียนโครงการนะต้องใช้เงินโครงการเป็นครั้งๆไปเนี่ยผมว่าความยั่งยืนไม่เกิด เนื่องจากว่าผมเป็นนักธุรกิจผมรู้ดีว่าการที่เราทำธุรกิจเนี่ยนะครับถ้าเราทำประสบความสำเร็จ
ครับ
มันจะเกิดความยั่งยืน
อืม
งั้นผมคิดว่า Social Enterprise เนี่ยมันตอบโจทย์
คำว่าธุรกิจเพื่อสังคมคืออะไรฮะแล้วมันเป็นมีหลักการยังไงฮะ
คือผมคิดว่ามันก็เหมือนเราเนี่ย เปิดบริษัทนี่แหละ
อืม
มีเงินเดือนพนักงานมีเงินเดือนทุกคนมีอะไรได้หมดเราเปิดธุรกิจเนี่ยกลุ่มเป้าหมายคือต้องการกำไร แต่ของธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยเราต้องการที่จะโจทย์ของเราคือแก้ปัญหาสังคมเช่น เราชอบเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
เราจะชอบเรื่องรีไซเคิลขยะเรื่องอะไรแล้วแต่แต่ถ้าเราทำเรื่องคนพิการเราทำยังไงถึงจะเรื่องคนพิการเนี่ยนะครับไปคิดนวัตกรรมมาชิ้นหนึ่งนะครับให้มันตอบโจทย์ได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างคนตาบอดมีน้องคนหนึ่ง เขาเห็นว่าไอ้คนตาบอดเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องเสื้อเนี่ยเขาใส่เสื้อเนี่ยเขาวันนี้ไม่รู้ว่าสีแดงสีเหลืองสีเขียวเขาไม่รู้ แต่น้องคนนี้ก็ไปคิดนวัตกรรมขึ้นมาปรากฏว่าก็ทำเป็นนะครับอักษรเบรลติดที่เสื้อ
อืม
แม้คนตาบอดพอจับเสื้อก็จะรู้เลยว่าอันนี้เสื้อสีอะไรไซส์ XL ไซส์อะไรต่างๆนะแล้วก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
ทำธุรกิจสังคมขึ้นมาได้นะครับนอกจากจะขาย ที่แรกเขาโจทย์ก็คือขายเฉพาะคนพิการตาบอดปรากฏว่าพอทำไปทำมาก็คือขายคนทั่วไปซื้อ1ตัวคนตาบอดได้อีก1ตัว
อ
นี่ก็คือธุรกิจเพื่อสังคม
ืม ครับ
งั้นข้อที่2ก็คือที่คุณจะทำเนี่ยนะครับ จะต้อง รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยไม่ใช่ว่าสิ่งที่คุณทำมาผลิตเป็นสินค้าขึ้นมาต่างๆแต่ว่าคุณทำลายสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ไม่ใช่ธุรกิจเพื่อสังคม อันที่3ก็คือเงินที่ได้มานะครับจะต้องกลับคืนสู่สังคมนะครับเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราไปทำธุรกิจอะไรขึ้นมาแล้วแต่เนี่ยเราอาจจะ30เพื่อเป็นค่าบริหารอีก70ก็กลับไปที่ปัญหาที่เราจะต้องการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆในการบริหารอีกตัวหนึ่งก็คือผมคิดว่าเรื่องความโปร่งใส ความมีธรรมาภิบาลอ่ะถ้าคุณบอกจะทำธุรกิจเพื่อสังคมเฮ้ยแต่บริษัทคุณธุรกิจคุณ ไม่เปิดเผยไม่โปร่งใสเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ธุรกิจเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นความแตกต่างของมันเนี่ยอย่างบริษัททั่วๆไปก็จะมี CSR อยู่แล้วใช่ไหมครับมันก็เป็นติ่งหนึ่ง อยู่ในสำนักงาน แต่ถ้าเกิดบริษัทต่างๆสามารถตั้งเป็น Social Enterprise ได้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในส่วนนั้นของบริษัทเนี่ยมันก็สามารถจะตอบเติบโตแล้วก็มีเงินรายได้นะครับเราตั้งเป็นผู้จัดการเป็นฝ่ายการตลาดฝ่ายการขายเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งเลยอะยกตัวอย่างอย่างดอยตุงเนี่ยเห็นชัดเลย
แล้วอย่าง Social Enterprise อย่างเงี้ยครับคือจำเป็นไหมเฉพาะที่จะต้องเป็นเฉพาะคนพิการทำธุรกิจหรืออาจจะเป็นบริษัทเอกชนทั่วไปทำแล้วก็เอาเงินตรงนี้เข้ามาช่วยเหลือเราอะไรอย่างงี้ได้ไหม
อ๋อไม่จำเป็นเลยครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหม
คนทั่วไปได้หมด
อืม
ใครที่แบบเห็นปัญหาแล้วอยากที่จะแก้ปัญหานั้น
อยากเข้ามาช่วยเหลืออืม
งั้นมีองค์กรเนี่ยจริงๆแล้วมีคนจดทะเบียนเป็นแสนๆเลยนะครับที่เป็น ธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยนะครับแต่ละคนก็ชอบแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะส่งเสริมแล้วให้ตั้งเป็นกองทุนตอนนี้เราโชคดีนะครับที่ว่าตอนนี้เราตั้งมาเป็นนะครับธุรกิจเพื่อสังคมแล้ว
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยว วันที่3เนี่ยเราจะเชิญท่านนภาเนี่ยเศรษฐกรเนี่ยท่านมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น คนทั่วไปนะครับที่ทราบปัญหาหรือคนข้างนอกที่รู้ว่าปัญหาของคนพิการเนี่ยแต่อยากที่จะช่วยสังคมของคนพิการก็สามารถโดดเข้ามาทำงานได้
ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของคนพิการเองตอนนี้ธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนี้โอ้
ที่เริ่มทำไปแล้วเนี่ย
ที่เริ่มทำไปแล้วนะครับผมยกตัวอย่างของอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์อย่างเงี้ยก็คือทำไปแล้วเรื่องเสื้อที่น้องออทิสติกวาดรูปเก่งๆทำไปทำหมวกทำ
ใช่ครับ
ผ้าพันคอทำเสื้อทำอะไรขายจำหน่ายแล้วเงินส่วนหนึ่งก็ไปช่วยเด็กออทิสติกนะครับในการแก้ปัญหาของเด็กออย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม
ก็มีเยอะนะครับ
อืมจริงๆก็มีหลายโครงการที่เริ่มทำมาแล้ว
โอ้เยอะมากเลยถ้าเราจะยกตัวอย่าง
อ่าฮะแต่ทีนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักทีนี้เราก็เลยพยายามจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ ครับ
ทำให้มันกว้างขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เห็นเสื้อนั่งมองอยู่สักพักเนอะเราก็คน We Are Human คืออะไรฮะ
ฮะ พอดีคิดว่าช่วงนี้นะครับในการที่เรามีความเป็นผู้นำเนี่ยเราก็คิดว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งที่จะทำให้คนพิการเนี่ยยืนในสังคมได้เนี่ยก็คือในสังคมจะต้องยอมรับความแตกต่างตรงนี้ให้ได้ ถ้าเราไปไหนแล้วคนยังไม่ยอมรับเราเราจูงลูกไปในห้างคนยังเกลียดยังบูลลี่ยังรังแกลูกเราอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดสังคมที่อยู่เป็นสุขด้วยกันได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า เราก็เลยไปเชิญ คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง PR เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสังคมเนี่ยเราจะทำยังไงเขาก็เลยคิดคำหนึ่งไหมเราว่า
ครับ
we are human เราก็คนเนี่ยเราก็เลยเอาคำเนี้ย เอามาใช้สำหรับที่จะเป็นตรีมสำหรับปีนี้โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวเราจะทำหนังสั้นขึ้นมาทำอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง ลูกเราเนี่ยสมมุติไปโรงเรียนเนี่ย ที่ดูบางคนไม่สามารถเรียนหนังสือได้ ไปเรียนได้อาทิตย์หนึ่งแล้วออก เพราะว่าถูก สังคมในห้องเนี่ยล้อเรียน นะอย่างเช่นพูดคำว่าอย่างเงี้ยนะครับเด็กปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยพอเจอคำนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืมเข้าใจฮะ
มันไม่สามารถไปเรียนหนังสือได้เนี่ยเราจะทำไงให้เด็กเหล่านี้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแคมเปญต่างๆออกมาเช่นเป็นหนังสั้น เป็นงานวิ่งงานวิ่งเราก็จะให้เด็กเข้ามาวิ่งกับคนพิการด้วยกันนะครับสมมุติเด็กทั่วไปกับเด็กพิการมาเดินด้วยกันเนี่ย มันดีกว่าที่เราสอนทฤษฎีเขามันเข้ามาปฏิบัติเข้าไปด้วยกันอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจแล้วเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองมากขึ้น
ครับ
แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยน้องเขาก็ เป็นคนเหมือนกับเรานะไม่ใช่ว่าแตกต่างกันแล้วก็จะไปล้อเลียนเขาต่างๆ
คือจริงๆผมชอบนะแคมเปญนี้ We Are Human
ครับ
คือมันไม่ใช่เฉพาะคนพิการทางด้านสติปัญญาจริงๆมันคนพิการทุกด้านเลย
ครับ
คือเราก็คนน่ะใช่ไหมคือถ้าเรา
ครับ
ทำลายกำแพงตรงนี้ลงไปได้ที่ว่าไอ้เรื่องของการบูลลี่การเกลียดชังเนี่ยแต่เราเพิ่มในเรื่องของความเข้าใจเข้ามา
ครับ
ผมว่าสังคมจะน่าอยู่ขึ้นเยอะ
อืม
นะ
เดี๋ยว สุดยอด สอง หนึ่ง สอง สุดยอดมาก
คุณสุชาติครับแล้วตอนนี้โครงการ We Are Human นี่ดำเนินการในเรื่องอะไรไปบ้างไปแล้วบ้างครับ
ครับตอนนี้ที่เราทำนี่ก็คือกำลังดำเนินการนะครับเขียน storyboard เรื่องหนังสั้นนะครับ เป็นหนังสั้นที่ทำยังไงที่จะให้โอกาสกับคนพิการนะครับตอนนี้กำลังวางไว้3เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เรากำลังจะทำก็คือการเปิดโอกาสให้เราเข้าไปสู่สังคมในการเรียนหนังสือ
อือฮึ
ซึ่งใน ข้อเท็จจริงเนี่ยหมายความว่าในกฎหมายเนี่ยเขียนบอกว่าเฮ้ยเรา อยากเรียนต้องได้เรียนนะครับแต่ข้อปฏิบัติเนี่ยมันยังมีเยอะมากที่ไม่สามารถที่จะผลักดันให้ลูกเราไปเรียนได้ตอนนี้ยังอยู่บ้านกันอยู่เยอะมาก
อืม
นะครับเลยจะทำหนังสั้นเนี่ยเพื่อ อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าหนังสั้นหรือว่าโฆษณาสั้นๆเนี่ยมันเปลี่ยนทัศนคติในสังคมได้เราสังเกตดูว่าอเมริกาเนี่ยจะใช้หนังนะครับในการเปลี่ยนนะครับความคิดของคนนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าสำคัญ อันที่สองที่เรากำลังทำอยู่คือเรื่องเสื้อเนี่ยเราจะทำจำหน่าย เพื่อขายนะครับอาจจะทำเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเลยนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปจด เป็นบริษัท We Are Human เนี่ยธุรกิจเพื่อสังคมนะครับเพื่อที่จะเอารายได้ส่วนหนึ่งนี่แหละนะครับมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นศักดิ์ศรีคนพิการเนี่ยนะครับโดยผมจะเอาเปิดเป็นบริษัททำ organize นะเด็กๆเนี่ยไปเต้น มายากลนะครับไปแสดงเป่าแซกโซโฟนเป่าอะไรต่างๆเพื่อมีรายได้ตรงนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นธุรกิจเพื่อสังคมในการบริการอันนี้ที่เราจะทำ อันที่3เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังก็คือเรื่องจัดงานวิ่งนะเพื่อให้ ประมาณปลายปีนี้เราจะจัดงานวิ่งนะครับเพื่อให้รณรงค์เรื่องนี้โดยเฉพาะ
จัดงานวิ่งที่ไหนฮะเผื่อจะได้ชวนคุณผู้ชมไปวิ่งด้วยกัน
คือจริงๆเราเคยจัดก่อนโควิดเนี่ยแล้วทุกคนเรียกร้องมากอยากให้เราจัดอีกเพราะว่าชอบมาก
อืมอืม
คือพอไปได้เขาไม่เคยสัมผัสกับลูกเรามาก่อนไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทำยังไงให้คนทั่วไปเนี่ยได้สัมผัสได้เจอลูกเราเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้เจอปุ๊บเนี่ยอย่างเมื่อกี้ท่านอธิบดีเนี่ยเห็นเลยชัดเลยว่าโอ้ท่านทั้งกอดทั้ง รัดฟัดเลียงกับลูกของเราเนี่ยนะครับเพราะว่าแต่ละคนพูดจาดีมากเลยเมื่อกี้ท่านจะไปยังบอกเลยบอกท่านอธิบดีเดินทางปลอดภัยนะอะไรเงี้ยงั้นผมคิดว่าถ้าใครได้มาสัมผัส กลุ่มสติปัญญาเนี่ยจะเปลี่ยนแนวคิดไปเลยงั้น คิดว่าประมาณปลายปีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแถวมินบุรีครับที่เราเคยจัดเมื่องวดที่แล้วเนี่ยดีมากบรรยากาศดีทั้งอะไรต่างๆครับผม
ครับ อืมครับแล้วงบประมาณที่เราเอามาทำในเรื่องงบ กิจกรรมพวกนี้ฮะเราได้งบมาจากไหนฮะ
ครับ ก็ตอนนี้เราได้จากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับแล้วก็อันนึงที่เราใช้ก็คือกองทุนการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับหรือแม้แต่งบของสสส.ก็ได้เนี่ยกระทรวงดิจิตอลนี้เราก็ได้มาก็แล้วแต่ในแต่ละประเด็นที่เราจะเอามาใช้ฉะนั้นผมคิดว่าต้องขอบคุณกองทุนเหล่านี้นะครับที่ส่งเสริมช่วยเราแล้วก็ที่สำคัญสุดคือสมาคมเราเนี่ยพยายามจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นตัวอย่างที่ให้เห็นชัดเจนนะครับว่า
ครับ
มีความโปร่งใสมีการตรวจสอบได้ต่างๆนะครับเงินที่เราได้มาอย่างโรงแรมเนี่ยวันนี้ นะครับเงินก้อนเดียวกันทุกคนได้เท่ากันเนี่ยในมาตรฐานเช่นนะครับโรงแรมเนี่ยจะได้อยู่แล้วประมาณต่อคืนเนี่ยต่อคน750 บาทแต่เราสามารถที่จะมาจัดให้กับที่ใบหยกสกายเนี่ยแล้วก็ เพิ่มประสบการณ์ที่มีคุณค่าให้กับ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองได้ครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างมีความสุขกับเรื่องนี้นะเพราะว่า
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสน้องๆที่มีพิการทางด้านสติปัญญาหรืออาจจะพิการด้านอื่นจริงๆเขาน้องเขาเป็นคนน่ารักเนาะอย่างของลูกคุณสุชาติน้องนาย
ใช่ ครับน้องนาย
ฮะเป็นปัจจุบันเป็นไงบ้างสบายดี
โอ้ตอนนี้ กำลังจะทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการฝึกพูดให้กับน้องๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดโอกาสเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ได้ครูฝึกที่ดีๆมาต่อไป
ครับ
เราก็จะสามารถที่จะมีการฝึกสมัยก่อนเราต้องไปเสียตังค์นะเอกชนเนี่ยเป็นพันนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณสัก
อืม
4-5 ทีเนี่ยแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะมีครูจิตวิทยามีครูกระตุ้นพัฒนาการมาอยู่ที่สมาคมของเรานะครับซึ่งอันนี้เป็นโอกาสอันดีของลูกๆของพวกเรามากขึ้นครับ
ครับผมเนี่ยฮะคุณผู้ชมจริงๆอย่างผมเนี่ยได้มีโอกาสเจอน้องนายครั้งแรกผมยังชอบเลยนะ <laughs> ทุกวันนี้เจอก็ยิ้มคุยกันตลอดน้องนายนี่ยกมือสวัสดีตลอดน่ารักมากจริงๆถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้เข้ามารู้จักเนี่ยคุณผู้ชมจะมีความสุขกับน้องๆเหล่านี้ฉะนั้นเนี่ยอยากให้โอกาสนะฮะคนที่น้องๆที่พิการทางด้านสติปัญญา
ครับ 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 ครับ
และใน กิจกรรมเหล่านี้หรือว่าโครงการพวกนี้น้องนายได้เข้ามามีส่วนร่วมหรือเป็นแรงผลักดันยังไงบ้างไหมครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะทำงานอยู่ได้เนี่ยแรงขับเคลื่อนของผมเนี่ยก็คือนี่แหละครับตัวลูกของเราเองนี่แหละแล้วก็ลูกของเพื่อนๆทุกคนเนี่ย
อืม
ทำยังไงให้ มีโอกาสในสังคมได้มากที่สุดนะครับทำยังไงให้เขาสามารถที่จะออกจากบ้านได้อย่างมีความสุขทุกคนให้การต้อนรับ
อืม
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเลยครับผิดตะกอน
ครับ
ระยะเวลา 20 ปีที่ผมเลี้ยงลูกมาเนี่ยผมรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไหม ขนาดพิธีกรก็ยังชื่นชมหลายๆคนก็ชื่นชมเพราะเราเปลี่ยน ภาพลักษณ์ของเด็กเขาใหม่นะครับ
ครับ อืม
หนึ่งก็คือรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเจอผู้ใหญ่ต้องยกทักทายมือไหว้อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มสมัยก่อนก็จะไม่กล้าเลยนะครับเจอจะต้องหลบอยู่ข้างหลังผมแต่เดี๋ยวนี้เขามีความเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นสามารถที่จะกล้าแสดงออกต่างๆได้
อืม
อันนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญฮะ
ครับผมก็น่าก็ต้องเป็นสิ่งหนึ่งที่ เหล่าผู้นำพยายามผลักดันให้เรื่องพวกนี้มันเกิดให้ความเสมอภาคในสังคมมันเท่าเทียมกันก็คือเรา
ครับ
We are human นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะฮะน่าเสียดายจริงๆยังอยากคุยอีกเยอะเลยนะครับไม่เป็นไรไว้คราวหน้า
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมแล้วก็คุณสุชาตินะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสัปดาห์หน้ามีอะไรน่าสนใจนะครับอย่าลืมติดตามชมกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ